หญิงลาวทางงามทางเก่งเป็นอย่างที่ว่าทิศปากสาวลาวมาแต่ดนนานเพราะว่าเป็นความจริงอีดีนะหญิงลาวหลายคนทางงามทางเก่งแต่ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะว่าเก่งด้านใดด,ด้านนี้ด้านนั้นนะสมน้เขาขอยกตัวอย่างสาวขอนแก้ววีไลก่อนมนะหน้าตาหุบห่างผิวพรรณนิสัยใจคอบอกเลยว่างามปานแต้มครบเครื่องนะหญิงลาวคนนี้นะ แอดเห็นแรกๆก็บวคิดว่าจะเป็นนักโดดจอกเนาะหน้าตาปานนางฟ้าอโลดเนาะแต่ว่าถามไปถามมาเพราะว่าเป็นนักโดดจอกโอ้แอดเนี่ยอู้อึ้งกันโดนเติมเนาะก็คือความสามารถของเพิ่์นก็แมนสามารถโดดจอกเนาะเป็นนักโดดจอกจากไข่โดดจอกกองพันยัยทหารอากาศ703นย์เนาะยู่ที่นครขาลงแขนเขาว่าฮอนี่เองนะแต่ก็ยังเป็นนักกีฬาบานเตะยิงเนาะคือโอ้ขบเครื่องอีนิด คนนี้นะมัอนีรับมาบึงมาหูแจกกับู้นี้นะแบบสั้นๆกันนะพอได้บาเสียว,วยกันการโดนจ้องของนมาเนาะถ้าบอกถึงการโดนจ้องละ่ะหลายคนกาจะเสียวสันหลังไปต,ตามๆกันเพราะว่าต้องอาศัยความกล้าหาญเป็นอันดับต,ต้นๆกันนี่ละ่ะต่อมาจะเป็นการฝึกฝนการเรียนหูเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆแล้วก็มีอาจารย์ที่คอยชี้สอนเพื่อให้ได้โดนจ้องถึอวิธีปนละอดภยนะัยเนาะ ดังทีสาวคอนแก้วเนาะโดดจังหวะนี่เสียวสหลังสะเลือินเนาะนี่ก็เป็นยิงลาวทั้งงามทั้งเก่งกันเลยะเคยควมแสดงในการโดดจ้องหนึ่งในโอกาสวันสําคัญต่างๆบอจะเป็นวันสร้างตั้งกองทัพประาชนลาวงานเปิดกีฬาแห่งชาติบอกเดี๋ยจะยุ่สซิงของในโดดบอดแอดกระไดไปไทยอยู่มือนั้นเนาะแต่เ็นหเพ่นเดือนนะแต่ก็ยังมีงานอื่นๆเป็นต้นเนาะบอกได้เลยว่าใจกล้าดี แอดเ็นคอนแก้วแรกๆก็นึกว่าจะเป็นยิงเลาธรรมดาอาจจะเป็นพนักง,งานธรรมดาต่างๆนะแต่ว่าถามไปถามมาเป็นทหารเป็นนักโดดจองอึ้ง <c oughs> กันไปโดนเติบ์ดยแอดฮู้มากเนาะแอดฮู้จักกับเพิ่นในสองสามปีที่ผ่านมานะ่ะเป็นน้องสาวที่ว่าเก่งอย่าี้นะมีความสามารถฮอบด้านนะหลายคนฮู้จักกันเนาะสำหรับคอนแก้วนะอายุสาวปีก,กวานสงบทนงานที่ผ่านมาก,ก็เคยเป็นพวกสาวตูของทีมบาเตยิ ing, งเขาวโขมการขัน ในกีฬาบาเตแห่งชาตนะิในสามสีปีที่ผ่านมาเนะี่ยแอดมินใจจะเป็นปี2 0 0 2 0 1หรือบวเนาะตอนนั้นเป็นการคันกีฬาบาเตทั่วประเทศเพื่อนก็ได้เป็นพวกเสาประตูเนาะซึ่งล่าสุดก็เป็นพวกเสาประตูของสมสารบาเตยิงท่าสร้างยูไนเต็ดเนาะโคโฮมการคันบานเตลาลีกยิงฤดูกาล2004ที่ผ่านมานะี่หลายคนก็จะเห็นวนะ่ากนะสาประตูสำห้องของท่าสรนะ้าง